2 ตุลา 65 สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เดี๋ยวจะมา เล่าให้ฟังว่าวิธีการสังเกต แม่วัวที่ท้องแก่แล้วกำลังจะใกล้คลอดนะครับว่า เรามีวิธีสังเกตยังไงว่า วัวเขาใกล้คลอดเต็มทีแล้ว เพื่อไม่ให้การเสียเวลามาดูกันเลยครับ ข้อแรกนะครับเราจะสังเกตที่นมของเขานะครับ ตอนนี้เนี่ย เขาจะเริ่ม ตั้งเต้าเขาเรียกว่านมลงนะเขาเรียกนมลง นมเริ่มลงแล้ว นะครับเริ่มลงเป็นถุงแล้วเตรียมพร้อมที่ จะให้ลูกเขาได้กินตอนที่คลอดออกมาใหม่ๆสังเกตว่านมเขาจะเริ่มเป็นถุง นะครับนมเริ่มลง ตอนนี้แม่วัวตัวนี้ก็ท้องได้9 เดือน กำหนดคลอด วันที่4 ตุลาก็อีก2 วันนะครับ แต่คิดว่าน่าจะคลอดทีหลังเพราะว่านมยังลงไม่มากน่าจะประมาณ อีก 4-5 วันนะ ถ้านมลักษณะแบบนี้ ถ้าใกล้คลอด ถ้าจะคลอดวันนี้วันสองวันเนี่ยนมเขาจะใหญ่กว่านี้มาก นะครับ และข้อที่2นะครับ สังเกตตรง จิมิของเขานี่แหละ หรือเครื่องของเขานี่แหละ เขาจะเริ่มเป่งออกมา ปกติมันจะยุบเข้าไปในหาง ยุบไปเยอะนี่เขาเป่งออกมาเยอะแล้ว นะครับ ลอง นี่แหละครับเป็นข้อสังเกตข้อที่2เริ่มบวมเป่งออกมา และก็ข้อที่3นะครับ ตรงช่วง อุ้งเชิงกรานตรงท้ายเนี่ย ถ้าใกล้คลอดเต็มทีวันสองวันเนี่ย ตรงนี้เขาจะโบนะครับ หรืออุ้งเชิงกราน ตรงเนี้ย เขาจะยุบลงไป เพื่อที่มดลูกเขาจะ ได้ขยายตอนนี้ยังไม่ยุบเท่าไหร่ นะครับคิดว่าน่าจะประมาณอีก 4-5 วันน่าจะคลอดแต่กำหนดจริงเขาคลอดวันที่4นะครับ และอีกข้อหนึ่งก็ ลักษณะวัวเขาจะกระวนกระวายนะครับเดินไปเดินมาลุกผุดลุกผุดนั่งผุดลุกผุดนั่งเดินไปเดินมานะครับตอนนี้ยังไม่มีอาการแบบนั้นก็จะมี4ข้อ1นมเขาเริ่มลงเป็นถุง ครับ เนี่ยฮะเป็นถุงเต้ากว่านี้ นี่เขาเริ่มเพิ่งเริ่มลงมาได้ 3-4 วัน แต่ถ้าวันจะคลอดจริงเขาจะลงมากกว่านี้ แล้วก็จิมิเขาเนี่ยจะ หรือเครื่องเขานี่แหละ จะเป่งออกมา ครับแล้วก็ตรงอุ้งเชิงกรานนี้ก็จะยุบ เพื่อขยายมดลูกขยายเชิงกรานให้เขา คลอดง่าย แล้วก็อาการกระวนกระวายผุดลุกผุดนั่งบ่อยๆนะครับเดินวนไปเดินวนมา อาจจะมีร้องบ้าง นั่นก็คืออาการ 4 ข้อนะครับ ที่เราจะสังเกตได้วัวเราไกล้คลอดหรือยังเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ อาทิตย์สุดท้ายที่กำหนดคลอดเนี่ยก็ต้อง พยายามหมั่นมาดูเขาบ่อยๆหน่อย เพราะว่าเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะคลอด บวกลบ กำหนด 7 วันหรือหลัง 7 วันก็เป็นได้ อย่างลูกเขาเนี่ย ที่ เคยลงคลิปบ่อยๆเนี่ย kf68 เนี่ยตอนนี้ก็ 12 เดือน นะพ่อเขา kf68 12 เดือน แล้วนะ ตอนที่ เขาคลอดนี่ก็เกินกำหนดไป 6-7 วันมั้งถ้าจำไม่ผิด ครับ ก็ถ้าเกินกำหนดไปไม่เกิน 10 วันเนี่ยก็ถือว่า ไม่ต้องไปวุ่นวายใจอะไรมากนะครับ มันขึ้นอยู่กับวัวเราสมบูรณ์แค่ไหน หรือการนับวัน ผิดพลาดอะไรหรือไม่ก็ถือว่าปกตินะครับคลอดก่อน 7 วันหลัง 7 วัน แต่ถ้าเกิน 10 วันนี้เราต้อง อาจจะต้องเรียกหมอมาดู ว่ามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า ครับ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้อง ถ้าเป็นประโยชน์กับ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวทั้งหลายก็แชร์กันไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จะมา ถ่ายทอดสดให้ดูว่า วิธีการทำคลอดการช่วยเหลือเขาให้แม่วัวปลอดภัยนะครับ แล้วก็ คลอดง่ายจะมี วิธีในการคลอดอย่างไร เดี๋ยวดูกันสดๆเลย ถ้า มองเห็นนะครับ ถ้าเขาคลอดกลางวัน แต่ถ้าเป็นคลอดกลางคืนก็จะ ลำบากนิดนึงนะครับจะมืด คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ